เป็นคนให้ธรรมเนียมคือนกเจ่า บาดว่าบินเผ่นย้าย ขาวแจ้งดั่งนกยาง เป็นคนให้ลัคนานามปวก หากส่างสู้หากส่างอ้น คูนขึ้นให้ใหญ่สูง ให้ค่อยเอาโสมเพียง ทุ่งใส่ซอมพระเนตร ลมบ่มาลวงต้อง บ่มีเปื้องปิ่นหางดอกนา ยามเมื่อลีลาย้าย แปลงโสมให้มันคล่อง อย่าให้ได้ดั่งเสื้อชะนีเต้นควงไป สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่กำลังเบิ่งช่อง เดอะจ่า CHANNEL อยู่ขณะนี้เด้อครับเด้อ เบิ่งจบแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดให้กำลังใจก็คือกดชอบให้พ่อใหญ่จ่านี่เด้อครับเด้อ ครับผมครับมื้อนี้ก็มีคำผญานะครับได้รับความขอบคุณมาจากทางท่านอดิศรเพียงเกษครับแล้วก็ขอบคุณพระครูสุธรรมรัตนภรณ์ครับที่ให้วิดีโอมาบางส่วนขอบคุณอย่างสูงครับ แล้วก็มื้อนี้ผมก็มา ถ่ายคลิปครับ ที่พี่น้องกำลังเห็นอยู่ขณะนี้ครับเป็น แม่น้ำห้วยหลวงครับมาคือไหลแห้งไหลลวงดวดๆแท้เนาะบัดนี้เนาะครับลงไปถ่ายก็เทิงย่าน เทิงย่านเทิงถ่ายอยากให้พี่น้องได้เห็นครับผมว่านี่คือแม่น้ำห้วยหลวงครับที่สองฝั่งแม่น้ำห้วยหลวงห้วยหลวงซะดอกเนาะแม่น้ำห้วยหลวงห้วยหลวงเพราะว่าโอ้อีกแล้วเว้าอยู่ผู้เดียวก็ย้านคนอื่นเว้านำนะครับเป็นการอัดเสียงเลยครับเด้อการอ่านคำผญาในการอ่านคำผญาต่างๆนี่ก็ ยังบ่คล่องบ่ขัดนะครับผมยังบ่คล่องดอกไปขัดๆเขินๆเขินๆอยู่ก็ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อเออคือพยายามซ้อมอยู่นะครับเอาเป็นว่า แม่น้ำห้วยหลวงครับช่วงที่ผ่าน เมืองโพนพิสัยนี่ครับค่อนข้างที่จะไหลแรงสาเหตุก็ตั้งมาจากว่าเขื่อนห้วยหลวงหรือว่าประตูกักเก็บน้ำห้วยหลวงนะครับเพิ่นปล่อยน้ำออกมาสงสัยว่า แถบจังหวัดอุดรน้ำสิไหลเบิ่งทรง ปล่อยก็แห้งแห้งครับผมอันนี้ก็เป็นสาเหตุให้ ตลิ่งครับทางบ้านพ่อใหญ่จานนะครับผมพังมาสองเทื่อแล้วครับ ถ้าพังอีกเทื่อนี้ก็จะเป็นเทื่อที่สามครับเพิ่นปล่อยออกมากระโดดบ่ได้เว้าตรงๆโดดเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นบ่ใส่ร้ายเพิ่นดอก บ่ได้ คำนึงถึงความแห้งของน้ำนะครับผม ตรงบริเวณนั้นก็ น้ำสิไหลวนขึ้นไปนะครับเขาเอิ้นว่าเป็นเกี้ยวตาไก่แต่ว่าบ่แม่นตาไก่ดอก นะครับเพราะฉะนั้นก็ให้พี่น้องได้เบิ่งความงามของน้ำนำแน่แต่ว่างามเป็นแบบเป็นตาย้านแล้วก็มีสะพานห้วยหลวงอนุสรณ์นำนะครับผมถ่ายตรง คือถ่ายได้ครับผมส่วนก็ฝนเช้าพอดีก็เลยลงไปถ่ายยามมื้อเช้าแดดก็บ่มีดอกครับผมแดดก็บ่มีดอก เพราะฉะนั้นก็ อาจจะให้พี่น้องของเฮานี่ครับผมได้ ได้หยังล่ะว่าติได้เบิ่งทัศนียภาพทั้งใกล้และก็ไกลของบริเวณแม่น้ำห้วยหลวงใกล้กับปากห้วยหลวงครับซึ่ง ปากห้วยหลวงนี่ ก็อยู่ใกล้ว่าติดริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับคือแม่น้ำห้วยหลวงนี่ไหลมาจากภูพานของจังหวัดอุดรธานีเขต ต่อกันระหว่างอุดรกับหนองบัวลำภูพุ่นล่ะครับผมมาจากเขื่อนห้วยหลวงทางในพุ่นล่ะนี่ครับผมแต่ว่าอันตรง บานประตูเก็บน้ำของเขาเจ้าก็เอิ้นว่าเขื่อนห้วยหลวงเขื่อนห้วยหลวงว่าซั่นเออเขื่อนก็สิเป็นเขื่อนก็ได้เพราะมันเขื่อนขนาดเล็กนะครับเนาะหรือว่าเป็นประตูปิดกักน้ำครับผมอืมยามน้ำขึ้นก็ปล่อยน้ำให้ไหลเข้าไปใน อ่า ตามลำแม่น้ำห้วยหลวงไปนะครับไปสู่เมืองอุดรพุ่นล่ะนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้น้ำบ่ไหลเข้าละมีแต่ไหลออกครับผมเพราะว่าแม่น้ำโขงนี่ก็อยู่ในส่วนของ อาการบังคับน้ำของเขื่อนนะครับต่างๆบ่ว่าจะเป็นของ อ่าประเทศลาวหรือว่าของประเทศจีนนะครับตามที่ผมรู้มาเด้อนี่ผิดถูกจั่งใดก็ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้ออ่าพี่น้องรับทราบครับผม เอาเป็นว่าให้พี่น้องได้เบิ่งทัศนียภาพเท่าที่ผมถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับเด้ออ่าถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็ให้ฟังดนตรีม่วนๆประกอบไปนำครับ ก็ขอ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยการเว้าการหยังก็ยังบ่คล่องปานใดดอกเป็นการฝึกหัดใหม่อ่านคำผญาก็พยายามสิอ่านให้มันถูกมันต้องให้เสียงมันม่วนมาลงจักเล็กจักน้อยครับก็ขอบคุณอ่า วิดีโอบางส่วนจากทางท่านพระครูสุธรรมรัตนภรณ์เจ้าอาวาสวัดมณีโคตรเจ้าคณะตำบลชุมพลเขตหนึ่งอำเภอโพนวิสัยและก็ ผญาบางส่วนครับจากทาง ท่านอดิศรเพียงเกตครับผมเพิ่นเป็นคนแต่งผญาเจ้าบทเจ้าก่อนครับสำหรับท่านอดิศรเพียงเกตคนขอนแก่นโดยกำเนิดเกิดอยู่เมืองขอนแก่นพุ่นล่ะครับ เอาเป็นว่าให้พี่น้องได้ฟังเพลงม่วนๆซะเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายที่บริเวณ สะพานห้วยหลวงอนุสรณ์ ข้าม แม่น้ำห้วยหลวงที่อำเภอโพนพิสัย บริเวณที่ท่าน ชมอยู่ขณะนี้คือ ปากห้วยหลวงที่แม่น้ำห้วยหลวง ไหลลงสู่แม่น้ำโขง